มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะคุณผู้ชมพี่ชายเนี่ยวิ่งไปหาชาวบ้านบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ๆน้องชายก็เสียชีวิตชาวบ้านก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบจนกระทั่งเจอพิรุธหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ด้วยกันของคนในบ้านนี้และอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุตัวผู้ตายเนี่ยคือนายนครยอดคำอายุห้าสิบสี่ปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังนึงค่ะอยู่ในพื้นที่ของสภ.เวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่ สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ศีรษะเก้าแห่งแล้วตามตัวมีร่องรอยการถูกทุบด้วยของแข็งในที่เกิดเหตุเจอค้อนหนึ่งอันเจอมีดสองด้ามด้วยส่วนคนที่ไปแจ้งเหตุเนี่ยคือพี่ชายเขาชื่อว่าในผัดยอดคำอายุห้าสิบแปดปีวิ่งไปแจ้งเหตุกับชาวบ้านชาวบ้านเลยประสานตำรวจเข้าไปดูซึ่งในผัดเนี่ยพี่ชายจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้กับน้องชายมาตั้งแต่แรกนะคะแต่งงานไปอยู่กับแฟนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากนั้นทะเลาะกับแฟนก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านกับน้องชายแต่ตำรวจตรวจเหตุแล้วบ้านหลังนี้อยู่กันเพียงแค่สองคนพี่น้องเท่านั้น
อืม อ้าว
อาของผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลอาของทั้งคู่ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าเขาเป็นพี่น้องที่พ่อแม่เดียวกันอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันแต่สองพี่น้องเนี่ยติดเหล้าหนักมากใช้คำว่าอาบแทนดื่มได้เลยนี่อาเขาพูดนะ
ครับ ขนาด
นี่อาเขาพูด ใช้คำว่าอาบแทนดื่มได้เลยสงกรานต์ก็เช่นเดียวกันนั่งดื่มเหล้าตั้งแต่คืนสิบสองเมษายนยาวมาจนถึงวันที่สิบสาม
ข้ามคืน
ใช่แล้วหลังจากนั้นพอเมาทะเลาะกันค่ะพี่กับน้อง
ครับ
แล้วทางฝั่งคนเป็นพี่หยิบมีดมาแทงน้องชายจากทางข้างหลังแทงไปทั้งหมดเก้าแผลหลังจากนั้นเอาค้อนมาตีซ้ำแล้วก็ลากศพน้องชายไปนอนหนุนหมอนเอาไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นห่มผ้าให้ด้วย
ครับ
หลังจากนั้นค่ะผ่านไปหลายชั่วโมงทำทีวิ่งไปบอกชาวบ้านว่าช่วยหน่อยน้องชายตายไม่รู้ตายได้อย่างไรตำรวจมาตรวจเหตุค่ะถึงรู้ว่าก็ในบ้านอยู่กันแค่สองคนแล้วอาวุธที่ใช้คือมีดกับค้อนอ่ะมันเอาไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
อ้อ ครับ
พวกคราบลายนิ้วมือแฝงคราบ ดี เอ็น เอ สุดท้ายจึงได้ข้อมูลว่าตัวพี่ชายนี่แหละเมาเหล้าแล้วก็ฆ่าน้องตำรวจสอบสวนนะคะสุดท้ายก็รับสารภาพในเวลาต่อมาว่าฆ่าน้องชายจริงๆสาเหตุมาจากเมาค่ะทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันก็เลยเอามีดฟันน้องชายในจังหวะที่น้องชายหันหลังน้องชายไม่ทันได้ตั้งตัวหลังจากนั้นเอาค้อนมาตีซ้ำตำรวจคุมตัวนะคะดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
ด้วยความมึนเมาด้วยนะครับ ดื่มเหล้ากันข้ามวันข้ามคืนแบบนี้เลย
ค่ะ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ